หนูกินหมดแล้ว ก็ใช่ไงหมดแล้ว ก็ควรพอ อันเนี้ยมันของแม่ แม่ได้ทีหลังนะ แม่ได้ทีหลังนะ ตัวเองอ่ะได้ก่อนแล้วกินหมดก่อนนะ แล้วทำอย่างเงี้ย มึงเรามาเลียปากอ่ะ โห จะเสียสละยังไงไหวอ่ะ ไม่ไหว มึงไม่ต้องเลย ไม่ต้อง นั่น มันใกล้เข้ามาอีกหน่อยละ ไม่ต้อง อันนี้มันของฉัน ไม่ต้อง อะไร ไป ไปไงกันแล้วแม่ อืม อืม